แต่ว่าไฮไลท์อยู่นี่ครับพี่น้องนี่ ปลาซัคเกอร์ปลาซัคเกอร์นะ อันนี้ตัดหัวเรียบร้อยนะครับ ตัดหัวเรียบร้อย ตัดหางตัดขีบออกเมื่อแล้วก็ ปาดหลัง นะครับปาดหลังสุกเลยสุดเลยครับ มือนี้ได้ไหม หกตัว หกตัวนี้มี ยักษ์ใหญ่หนึ่งตัวนะครับอันนี้ปลาซัคเกอร์ เพชรผัดฉ่านะครับนี่สีลอกหนังเลยพี่น้องเนื้อนี่สีแดง เนื้อมัน เด้งดีอ่ะพี่น้องผัดฉ่านี่แซ่บมาก นะครับนี่ คั่วเรียบร้อยครับตัดหัวแล้ว อันนี้สีลอกหนังเลยพี่น้อง ลอกหนังสีเลย เนี่ยพี่น้องลอกหนังสีเลยหัวคั่วตัดหัวตัดขี้บอกเรียบร้อยนะครับ ว่า เนื้อปลาซัคเกอร์พี่น้อง ว่า ดูเนื้อมันครับ ปลาซัคเกอร์นี่ ผัดฉ่าดิแซ่บมากครับ ลอกสิเลย กระดึงเลยครับพี่ยังลอกกระปอมเลย ไข่ทุกตัว โอ้โห เหนียวนิดนึง ไข่ พ่วงไข่มันพี่น้อง กินได้นะครับ ถ้ากระเทียมยากจักหน่อย แหน่ลองสิเลย ลอกขาบออกคือกระปอมเลยครับ นี่แหละ ตามหาตัวนี้แหละครับ บ้านแหนี่ แม่บ้านนี่ ยิ้มใจได้แล้วได้ปลาซัคเกอร์มานี่ ทีนี้ขีบอยู่ท้องนิดนึงครับ ตัวใหญ่นี่ ดูแข็งบ่มีก้างครับปลานี่ ที่จะ กระดูกสันหลัง ก้างไง ไปนี่ก่อน นะ